การตลาด การตลาดคือปัจจัยสำคัญที่เกษตรกรต้องตระหนักและทำความเข้าใจเพื่อพัฒนาตัวเองสู่การขายที่เพิ่มมูลค่า เพราะถึงอย่างไรปลูกข้าวขึ้นมาแล้วก็ต้องขาย แต่ตลาดอื่นๆอยู่ที่ไหนนอกจากพ่อค้าจากโรงสี
ตลาดอยู่ที่ไหน ทุกวันนี้อยู่ที่ปลายนิ้วของเราแล้วครับ ใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ย แล้วก็อินเทอร์เน็ตด้วย เป็นอีกช่องทางหนึ่ง แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ได้ลงทุน ถ้าชาวนารุ่นใหม่นี่ต้องต้องอย่างนี้ ขายที่ที่ปลายนิ้วเรานี่ก็ขายได้แล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เชื่อมโยงเน้นสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริโภคชัดเจนแล้วก็รู้นะครับ กินอย่างรู้ที่มา ที่ทำอยู่นี่ก็มีทางเครือข่ายคนกินข้าว แล้วก็ทางผูกปิ่นโตข้าว
การตลาดแนวใหม่ที่กำลังมาแรงในยุคนี้ คือการขายผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่นกลุ่มผูกปิ่นโตข้าว ที่เป็นการพบปะจับคู่กันระหว่างคนกินกับคนปลูก และใช้ความสัมพันธ์ฉันเพื่อน เป็นเครื่องมือเชื่อมโยง ให้คนกินสามารถไปพบปะกับคนปลูกข้าวได้ถึงที่นา เพื่อการกินอย่างรู้ที่มานั่นเอง ปัจจุบันตลาดของข้าวสารที่ผลิตโดยกลุ่มชาวนาจึงเป็นอีกช่องทางที่ผู้บริโภคสามารถหาซื้อได้โดยง่าย และมีชาวนาหลายกลุ่มกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ เช่นข้าวหอมสุพรรณบุรี ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ข้าวสังหยดพัทลุง ซึ่งสามารถออกผลิตภัณฑ์ข้าวสารที่แปลกใหม่หลากหลาย ทั้งข้าวขาว ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวแดง ข้าวกล่ำ และที่สำคัญ คือการฟื้นฟูข้าวพื้นเมืองของจังหวัดตัวเองออกมาขาย
ที่นี่เราค้นพบข้าวพื้นเมือง ซึ่งหายสาบสูญไปนานนะครับหลายสิบปี แล้วก็ตั้งแต่เริ่มการทำนาที่ใช้เคมีต่างๆพวกนี้ข้าวตัวนี้หายหายไปเลยนะครับ แต่พอเราลดละเลิกการใช้สารเคมีโชคดีจริงๆที่เราค้นพบข้าวตัวนี้ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นข้าวตัวหนึ่งที่จะมาแทนข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าได้นะครับก็คงจะใช้ระยะเวลาอีก สี่ห้า ปี เพื่อจะพัฒนาสายพันธุ์ตรงนี้ให้นิ่งนะครับ เพื่อเราจะสู้กับข้าวของเพื่อนบ้าน เช่นข้าวเพอร์ของพม่าหรือข้าวบาสมาติของอินเดีย ก็ก็เชื่อว่าข้าวตัวนี้น่าจะเป็นข้าวที่ตลาดมีความต้องการสูง เพราะเป็นข้าวที่หอมนุ่มแล้วก็อร่อยทีเดียวครับ
กลุ่มผูกปิ่นโตข้าวใช้การตลาดว่ากินอย่างรู้ที่มา ไม่แน่ว่าในอนาคต กลุ่มข้าวราชบุรีอาจใช้เทคนิคการตลาดว่า ข้าวหอมที่เคยสาบสูญ ความหอมที่ไม่สูญหาย เพราะฉะนั้นการตลาดจึงไม่ใช่เรื่องยาก หากเกษตรกรชาวนาคิดจะทำเองขายเอง เพียงแต่เราต้องเริ่มปรับเปลี่ยนจากแนวคิดเดิมๆ ตั้งแต่วันนี้เวลานี้
จากเมื่อก่อนที่เราต้องขายข้าวเปลือกอย่างเดียว แล้วก็ไม่สามารถกำหนดราคาได้ คือทางโรงสีใหญ่เป็นคนกำหนด แต่ตอนนี้นี่เรามาทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็สามารถกำหนดได้ เราเป็นคนรวบรวมเองอย่างนี้นะครับ โดยกู้ทางธกสมารับซื้อรวบรวมไว้นะครับ จากนั้นเราก็สีแล้วก็แปรรูปจำหน่าย จากรายได้ที่ จะถูกแบ่งก็ไม่ได้ถูกแบ่งแล้วตอนนี้ครับ ก็เป็นชาวนาตั้งแต่ปลูกแล้วก็จำหน่ายเองได้เลย
ในส่วนของราชบุรีเราเน้นตลาดชุมชนเป็นหลักก่อน นะครับ ก็ตามศาสตร์ของ พ่อหลวง ท่านก็จะสอนให้พวกเรารู้ในเรื่องของตลาดชุมชนเอาไว้ก่อน ส่วนหนึ่งสีให้กับสมาชิกส่วนหนึ่งสีขายผู้ที่ไม่ได้ทำนาในชุมชนในตำบลของเราและตำบลใกล้เคียง แล้วก็เน้นตลาดของราชการในส่วนของโรงพยาบาล ส่วนราชการต่างๆที่มีความต้องการก็จะได้ข้าวที่เป็นอาหารปลอดภัย
จากตารางเปรียบเทียบมูลค่าผลผลิตจะเห็นได้ว่า ถ้าเกษตรกรขายข้าวเปลือกให้โรงสีจะได้ราคาตันละ หกพัน บาท แต่ถ้าขายเมล็ดพันธุ์ให้ศูนย์จะได้ราคาตันละ แปดพันห้าร้อย บาท และศูนย์ก็จะขายเมล็ดพันธุ์ออกสู่ตลาดในราคาตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งสมาชิกก็จะได้รับเงินปันผลรายปีคืนกลับมา ในส่วนของตลาดข้าวสารนั้น ถ้าเป็นข้าวขาวทั่วไปก็มีขายตั้งแต่กิโลกรัมละ สิบห้าถึงสี่สิบ บาท แล้วแต่สายพันธุ์ แต่ถ้าเป็นข้าวพื้นเมือง สามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียว